หนิง ปณิตา ฟาดแรง หลังถูกโยงเมียหลวงฮุบสมบัติอดีตสามีจนหมดตัว เรียกได้ว่าตั้งแต่เลิกรากับอดีตสามีก็เกิดกระแสดราม่ามากมายสำหรับหนิง ปณิตา หลังจากที่ได้เลิกราและได้ตัดสินใจหย่ากัน ต่อจากนั้นก็จะมีข่าวเกี่ยวกับค่าเลี้ยงดูที่ต้องดูแลลูกสาวอย่างน้องณิริน จนทำให้เจ้าตัวถูกโยงถึงดราม่าเมียหลวงฮุบสมบัติอดีตสามีจนหมดตัว ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจถึงเรื่องดังกล่าว เมื่อถามว่าข่าวอดีตเมียหลวงฮุบสมบัติจนเขาหมดตัว มันกระทบเราไหม สาวหนิงตอบว่าเราไปบังคับให้ใครคิดอะไรกับเราไม่ได้ เวลาเท่านั้น แล้วหนิงก็เชื่อเรื่องของการกระทำ แต่มันประเด็นเรื่องว่าภรรยาหลวงไปฮุบสมบัติ สาวหนิงตอบว่าเขาไม่ได้เขียนว่าเป็นใคร แต่ถ้าใครมองว่าเป็นหนิงความจริงก็เป็นความจริงอยู่วันยังค่ำ ให้หนิงพูดว่าใช่หรือไม่ใช่ คนที่รักเราเขาก็เชื่อเรา แต่คนที่ไม่รักเราเขาก็ไม่เชื่อเรา ไม่มีความจำเป็นต้องมาพูดอะไร ถามว่าข้อกล่าวหาที่ว่าฮุบสมบัติสามีแรงไหม ก็แรง ถามว่าเป็นเราทำไหม ก็ดูหนิงทำงานสิ ทำงานทุกวันจริงๆ ทำงานเยอะมาก ส่วนเรื่องว่าเคยได้ยินเรื่องนี้เข้าหูมาบ้างไหม หนิงว่าช่างมันเถอะค่ะ แต่เรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณเขาฝากไปถามเขาเลย แต่ในส่วนของหนิงก็ตอบเท่าที่ตอบได้แล้ว